สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่2นะครับพฤษภาคม 2564 นะครับคริสตศักราช 2021 เวลาตอนนี้ก็ 07:37 38 นาทีโดยประมาณนะครับ วันนี้ผมจะมาออกกำลังกายท่าเล่นลูกกลิ้งนะครับ ผมจะปูผ้าสักหลาดเพื่อที่จะลอง เวลาที่เหงื่อเราหยดลูกกลิ้งจะได้ไม่ถลายนะครับ นี่ครับ เล่นลูกกลิ้งท่ายืนนะครับ การเล่นลูกกลิ้งท่ายืนเนี่ย สำคัญมาก สำคัญกว่าเล่นลูกกลิ้ง ท่าคุกเข่าอย่างไรนะครับ เล่นลูกกลิ้งท่าคุกเข่าก็อย่างนี้นะครับก็จะมีผ้ารองอย่างนี้นะครับสมมตินะครับนี่นะครับ เล่นลูกกลิ้งท่าคุกเข่าเนี่ย ถ้าเราฝึกจนได้แกนลำตัวแข็งแรงแล้วก็กล้าม หน้าแขนแข็งแรงแล้วนะครับ แต่เราเล่นท่ายืนเนี่ย มันจะ ได้เต็มๆนะครับ การเกร็งหน้าท้องและความแข็งแรงของแกนลำตัวนะครับ ส่วนมากเวลาทุกคนที่เล่นลูกกลิ้ง ขออธิบายเท้าความนิดนึงนะครับเล่นลูกกลิ้งเนี่ย จะตึงแขนนะครับอย่างนี้นะครับเกร็งแขนอย่างนี้นะครับตึงแขนแล้วก็ผลักไปอย่างนี้เป็นท่าที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ก็แอนหลังนี้ครับ นะครับแอนหลังครับ จริงๆแล้วต้อง หลังต้องออกโก่งๆหน่อยนิดนึงแขนต้องออกโก่งๆอย่างนี้นะครับโค้งๆครับอย่างนี้หน่อยๆนึงครับอย่างนี้นะครับ ขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ดันไปดันไม่ต้องสุดมากก็ได้นะครับทำเท่าที่เราทำได้นะครับ แล้วก็เกร็งไว้อย่างนี้ยิ่งดีนะครับ เกร็งหน้าท้อง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ การเล่นท่ายืนครับ การเล่นท่ายืน สิ่งสำคัญก็คือ แล้วแต่เราถนัดการยืนเนี่ยครับบางคนยืนเท้าชิดบางคนยืนเท้าห่าง นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนตัวผมเนี่ย ขึ้นอยู่กับการถนัดมากกว่า เราถนัดเท้าห่างหรือเราถนัดเท้าชิด แต่ในส่วนตัวผมจะถนัดเท้าชิดนะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับท่านอย่าย่อขาอย่างนี้นะครับ อย่างที่แนะนำนะอย่าย่อขานะครับ เดี๋ยวก็อย่าแขนอย่าตึงอย่างนี้แขนต้องออกโก่งๆเราเหยียด ลำตัวลงไปอย่างนี้นะครับ ตรงๆจนลูกกลิ้งสุดกับพื้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ให้แขนเราออกโก่งๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ดันไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับทำเท่าที่เราทำได้นะครับ แล้วก็ดึงกลับมาให้เร็วนะครับอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ที่ผมเอาผ้าสักหลาดมาลอง เหตุผลก็เพราะว่า เพื่อที่จะให้ ไม่ให้ลูกกลิ้งถลายเพราะว่าพื้นกระเบื้อง มันลื่นนะครับ นะครับเริ่มกันเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10 ครั้งนี่ก็เหนื่อยแล้วครับ เพราะว่า เรายังไม่มีความ แข็งแรงพอ กับท่ายืน แต่ถ้าเล่นท่าคุกเข่า ในยกหนึ่งผมจะเล่นได้อยู่ประมาณ 40-50 ครั้ง ถึง 60 ครั้งต่อยกหนึ่งนะครับ แต่ก็ ออกทุกวันทำทุกวัน ระวังการปวดข้อแขนนะครับด้วยการเก่ง ถ้าเราเก่งมากๆจะปวดข้อแขน ให้เราใช้ ขาเราเป็นตัวโยกนะครับ ทิ้งตัวไปโยกไปอย่างนี้นะครับ ขาเราเป็นตัวโยกเอวเราเป็นตัวโยกไปนะโยกเอาลำตัวเราเป็นตัวโยกนะครับ และเราก็จะ ทำทุกวัน เราก็จะได้สุขภาพที่ดี และก็จะมีแต่สิ่งที่ดี เข้าสู่ร่างกายเราอยากให้ทุกคนสุขภาพดี ร่วมกันออกกำลังกายทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดีของเราครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ